สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน เรียกว่าหน้าที่การงานเนี่ยมันมีความราบรื่นมีความก้าวหน้า แล้วหากใครตอนนี้คิดจะขยับขยายหรือโยกย้ายงานเนี่ยช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมทีเดียวล่ะ โอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว การเงินเนี่ยนะคะจะบอกเลยค่ะว่ามีเหตุต้องจับจ่ายใช้สอย แล้วไม่ได้หมดเงินไปกับใครนะ จะหมดไปกับบริวารหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวเรา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดพวกเขามาอ้อนแล้วคุณใจแข็งพอ คุณก็จะไม่เสียเงิน ส่วนในเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าจะมีโชคลาภอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ ความรักต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะมีการห่างเหินกันมีความไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นใครเกิดวันนี้จะต้องหาเวลาผูกพันกันมาใกล้ชิดกันมีเวลาพูดคุยใส่ใจซึ่งกันและกัน ทีนี้คนโสด คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนะ แต่จะถูกสเปคคุณหรือเปล่า หรือคุณอาจจะไม่ถูกอกถูกใจกับเขาก็ได้ คนที่เกิดวันนี้เน้นเรื่องของสุขภาพที่จะต้องระมัดระวังไว้บ้าง ใครที่มีโรคประจำตัวต้องระมัดระวังสำหรับตัวเลขมงคลก็จะเป็นเลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 1